สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับรินค่ะ วันนี้รินจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูกับรถสายลุย และก็รถสายหรูนั่นเองค่ะสองคันนี้นะคะจอดอยู่ด้านหลังของรินนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sahara Land Cruiser ตัวนี้ หรือว่าจะเป็น Porsche Cayenne Coupe ค่ะ วันนี้ Cayenne Coupe นะคะ เรามีให้ดูถึง สอง สีกันเลยทีเดียวค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่า สอง รุ่นนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตัว Porsche Cayenne Coupe คันนี้นะคะดูนะคะ เป็นคันสีขาวค่ะ เป็นเครื่องไฮบริดนะคะนะคะ คันนี้ทั้งใหญ่ล้อก็ใหญ่ สามารถขับเคลื่อนได้อย่างปลอดภัยและสนุกแน่นอนค่ะอ่ะ ที่พิเศษไปนะคะกับคันนี้นะคะที่เป็นคูปนะคะ ก็จะเป็นด้านในค่ะที่มีลายคาร์บอนนั่นเอง นี่นะคะ ลายคาร์บอนอยู่ที่ลายประตูนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรง scuff plate และเบาะตัวนี้นะคะเป็นเบาะ สิบสี่ เว ค่ะ สามารถปรับเอนได้หลายแบบนะคะ และสามารถล็อกที่นั่งคนขับได้ถึง สาม ที่ทีเดียวค่ะสำหรับรถหรูแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่อำนวยความสะดวกให้แก่คนขับค่ะสำหรับคนนั่งก็สามารถที่จะล็อกซีทไว้ได้เหมือนกัน สาม ที่ค่ะ สามารถปลดล็อกประตูได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของประตูนะคะ ครบทุกประตูเลยค่ะ เบาะข้างในนะคะจะเป็นเบาะทูโทนนะคะ แดงดำค่ะ และนี่คือระบบไฟต่างๆนะคะ ที่สวยงามออกแบบมาเป็นอย่างดีเพื่อความหรูหราและลงตัวในรถคันนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูไฟท้ายกันค่ะ และนี่ก็คือไฟด้านหลังนะคะ ต่อไปรินจะให้ดูเป็นสปอยเลอร์นะคะ ทั้งสปอร์ตทั้งหรูนะคะ อยู่ครบภายในคันนี้คันเดียวเท่านั้นเลยค่ะ เหมาะมากนะคะสำหรับที่จะเดินทางนะคะ ภายในเมืองหรือว่าจะออกต่างจังหวัดไปกันทั้งครอบครัวคันนี้ก็ยังอำนวยความสะดวกตรงนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะสามารถปรับโหมดได้ถึง สาม โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hybrid Sport หรือ Sport Plus นะคะ สามารถปรับได้ที่ทั้งพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทั้งที่หน้าจอค่ะ ถ้าเราปรับเป็นตัว Hybrid นะคะ เครื่องยนต์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะทำงานนะคะ สังเกตได้จากภาพตรงนี้นะคะ ถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ก็จะมีการปรับอีกเหมือนกันนะคะ เพิ่มการทำงานของเครื่องยนต์ตัวด้านอื่นๆขึ้นมาค่ะ และตัวถุงลมก็จะขึ้นและลงนะคะ ตามที่เราปรับนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นโลอยู่นะคะ แต่เราสามารถปรับ ให้ถุงลมสูงขึ้นได้นะคะ จะเห็นภาพตรงนี้นะคะ จริงๆถ้าอยู่ในรถอาจจะรู้สึกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการขึ้นลงเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเบาบางและ ไร้ความรู้สึกมากๆนะคะทำให้เราแทบไม่รู้สึกเลยนะคะ ว่ามีการเคลื่อนไหวขึ้นลงของถุงลมอยู่นะคะ และเราก็ยังสามารถนะคะที่จะปรับโหมดต่างๆได้ถ้าเรานะคะพาคันนี้สายหรูของเราก็อาจจะลุยได้บ้างนะคะ แต่ก็อยู่ใน limit นิดนึง เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะเป็นห่วงรถนะคะ ก็ดูตามที่ตัวเองสะดวกได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ถ้าจะลุยโคลนนะคะ ก็สามารถปรับได้ลุย sand ลุยทราย ลุยหินนะคะ ก็มีโหมดที่สามารถทำให้ขับเคลื่อนได้เป็นอย่างดียิ่งเลยค่ะเรายังสามารถนะคะที่จะปรับ Ambient Light ภายในรถได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ มีอยู่ หก สีให้เลือกนั่นเองค่ะ แล้วเรานะคะก็ยังปรับได้ค่ะว่าเราจะให้สว่างหรือเข้มตามใจชอบเราเลยนะคะ ที่เหลือตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวแผงควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดตรงนี้นะคะ สามารถปรับโช้คนะคะ ปรับแอร์ได้ แอร์นะคะสามารถไปปรับที่ Climate ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ sync แอร์ทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน หรือว่าเลือกได้ว่าจะแอร์ออกช่องไหนบ้างนะคะ ซึ่งหน้าจอนี้นะคะจะแสดงผลว่าแอร์เราเนี่ยออกที่ช่องไหนอยู่บ้างนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังที่เราสามารถปรับให้เขาหรือว่าให้เขาปรับเองก็ได้ค่ะ แสดงผลหน้าจอนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็สามารถควบคุมแผงแอร์ของข้างหลังเองได้ค่ะ และแอร์ก็จะมีอยู่ออกที่ด้านข้างประตูอย่างนี้ทั้งสองด้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนด้านด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งของคันนี้คือ Panoramic Sunroof นั่นเองค่ะ กว้างใหญ่มาก แต่เชื่อว่าถ้าขับกันอยู่ในเมืองไทยหลาย ๆ ท่านคงไม่ได้เปิดมันเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ แต่ถ้าขับคันนี้ไปต่างจังหวัดนะคะ หรือไปเที่ยวก็สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ เครื่องเสียงคันนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราด้วย Bose Surround Sound System นั่นเองค่ะ เสียงดีไปที่ไหนนะคะ ก็ฟังเพลงไพเราะนะคะ ที่เบาะจะมี detail ที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการเย็บลวดลายเบาะหรือว่าสีเบาะวัสดุของเบาะนี่นะคะ จะเนี้ยบ ได้ให้ความหรู และถ้าหลายๆคนเนี่ยขึ้นรถมาก็จะได้กลิ่นของหนังที่สดและหอมเป็นรถใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ก็ยังมีความปลอดภัยค่ะสำหรับท่านที่มีลูกน้อยนะคะ ต้องการพาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ ก็จะมีช่องสำหรับการใส่คาร์ซีทแน่นอนค่ะ ความหรูหราของคันนี้นะคะ ไม่ได้หยุดแค่ที่รถค่ะ แต่กุญแจของเขาตัวนี้ยังเป็นสีพิเศษเป็นสีขาวมานะคะ พร้อมพวงกุญแจ Porsche แบบนี้ด้วยค่ะ อ่า กุญแจสีขาวแบบนี้นะคะ ไม่ได้มาทุกคันนะคะ เราต้องสั่งมาเพื่อเป็นออปชันพิเศษนะคะ สายหรูของเรานะคะยังสามารถเลือกออปชันเองได้ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ คันนี้ก็เป็น Cayenne Coupe สีดำนะคะ แต่ข้อแตกต่างของเขาคือตัวแม็กนั่นเองค่ะ ลายแม็กที่แตกต่างกันนะคะ และไซส์แม็กค่ะ ตัวนั้นจะ ยี่สิบสอง นิ้ว แต่ตัวนี้จะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้ลดความหรูลงไปเลยนะคะ สักนิดเดียว อยู่ที่ความชอบของลูกค้าทั้งนั้นเลยค่ะ และไฟท้ายตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายรมดำนั่นเองค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อแตกต่างนะคะ ที่คุณสามารถเลือกเองได้ อย่างตัวนี้นะคะก็จะมี detail นะคะ เล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นโลโก้บนหัวหมอนที่เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความ luxury เข้ามาให้เราได้รู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นประตูดูดนะคะ เพียงปิดเบาๆ ก็ปลอดภัยและขับออกเดินทางได้เลยค่ะ และเราก็มาต่อกันที่สายลุยคันนี้เลยค่ะ Land Cruiser Sahara นั่นเองค่ะ คันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าความใหญ่เขาเนี่ยมาเป็นอย่างแรกที่เราจะเห็นและสะดุดตาที่สุดเลยนะคะ ตัวถังเนี่ยยาวประมาณ สี่ เมตรกว่าๆเลยนะคะ ความกว้างความสูงเนี่ยก็เมตรกว่าเมตรกว่าหมดเลยนะคะ ถ้าเทียบความสูงตัวนี้แล้วเนี่ยกับ Cayenne Coupe นี่ถือว่าคนละระดับเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นสายลุยของแท้น้ำท่วมขึ้นเขา หรือว่าจะไปในเขาในป่ายังไงเนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่าลุยได้แน่นอนค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนั่นเองค่ะ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ ถามว่าขับมันไหมไม่ต้องพูดเลย แค่ฟังแรงม้าก็รู้แล้วว่าคันนี้ขับมันแค่ไหนนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นตัว Command System ค่ะ เป็น Touch Screen นะคะ สามจอมีทั้งจอด้านหน้าและจอด้านหลังทั้งสองอันค่ะ ตัวนี้เป็น Multi Keyless นั่นเองค่ะ พวงมาลัยเป็น Multi นะคะ ฟังก์ชัน มีปุ่มนะคะ สามารถ Control ได้ตรงจากพวงมาลัยเลยนะคะ ถ้าดูตรงกลางนะคะ จะสามารถดูได้ค่ะว่าเราสามารถควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คด้านล่างหรือว่าตัวการถลายนะคะ ตัวออฟโรดต่างๆนะคะ ได้หมดที่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้ความพิเศษของเขามีมากกว่าแค่ความใหญ่ค่ะ ความปลอดภัยความขับดีของเขานะคะ แล้วก็ยังมีค่ะ นี่เลยยังมีซันรูฟด้วยนะคะ ที่สามารถเปิดได้ค่ะ แล้วก็ไปได้จุได้คันนี้นะคะ เบาะมีสามแถวนะคะ รวมแถวหน้าของเราแล้ว มีแถวหลังนะคะ แล้วก็แถวหลังสุดค่ะ ถ้าไปกันแค่ห้าคนแถวหลังสุดสามารถพับเบาะและใส่สัมภาระของคุณได้อย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสายลุยนะคะ ก็ยังมี detail เล็กๆ ที่เป็นลายไม้ ด้านประตูและด้านคอนโซลค่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่า ว้าว สวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับสายลุยคันนี้นี่ ต้องห้ามพลาดค่ะ ลูกค้าของเราเคยขับขี่กันไปถึงจีนถึงพม่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ สายลุยที่ชอบเดินทางนะคะ คันนี้นี่บอกลินบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบเที่ยวแต่ยังไม่กล้าขึ้นเครื่องบินอ่าเป็นกันใช่ไหมล่ะ ตอนนี้นะคะถ้าไม่ขึ้นเครื่องบินเราก็สามารถที่จะขับรถไปเที่ยวได้ต่างจังหวัดไปภูเขาไปทะเล ไปน้ำตกนะคะ คันนี้สามารถพาคุณลุยได้ทุกที่แน่นอนค่ะ ท้ายไฟฟ้านะคะ ซึ่งสะดวกมากๆนะคะสำหรับท่านที่ชอบเดินทางหรือว่าซื้อของใส่หลังรถเยอะๆนะคะ ด้านบนจะเป็นท้ายไฟฟ้านะคะ แต่ด้านล่างก็ยังจะต้องเปิดอย่างนี้อยู่เนาะ อ่า และตรงนี้นะคะก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อ safety ของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องว่างนะคะ สามารถเก็บของได้ และสามารถพับเบาะนะคะ จากอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะพับเบาะคล้ายๆกับตัว Alphard นั่นเองค่ะ ความปลอดภัยของเขานะคะก็มาพร้อมจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น lane change นะคะ หรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกล ก็จะต้องอยากมีเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ระหว่างทางคอยจิบดื่มไม่ต้องกลัวค่ะว่าเครื่องดื่มของคุณนะคะ จะหายเย็นนะคะ เพราะตัวนี้มี cooler นะคะ อยู่ตรงคอนโซลกลางของเรานะคะ ด้านใต้ของรถนะคะยังมีตัวล้ออะไหล่นะคะ ที่เป็นไซส์ขนาดจริงนะคะสำหรับคนที่เดินทางไกลเชื่อว่าถ้าคุณไปบุกป่าลุยเขานะคะ ก็อาจจะหาร้านเปลี่ยนยางค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมียางไซส์จริงนะคะสำหรับไว้กรณีฉุกเฉินนั่นเองค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นรีวิวสั้นๆ ที่ทำให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่ารถลุย วี เอส รถหรูวันนี้ detail เป็นยังไงบ้างค่ะ หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาของ สอง รุ่นนี้ต่างกันแค่ไหน รินบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ราคาของ สอง รุ่นนี้นะคะ ไม่ต่างกันมากค่ะ รถ สอง รุ่นนี้นะคะ ก็อยู่กันที่ราคา เจ็ด ล้านกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ อยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้าและอยู่ที่ว่าคุณเป็นคนสายหรูหรือสายลุยนั่นเองค่ะ